สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วทุกภาคของประเทศไทย ที่เคารพทุกท่านครับวันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดโดยดร.พัฒน์โกโก้ได้ออกมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตก็คือในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้นำกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของบริษัทมาร์ครินฟาร์ม มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกเราดูแลพี่น้องเกษตรกรในเขตภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือตอนล่าง เราส่งเสริมมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง และก็ปี หกสาม นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับในเรื่องของ สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้ ออกมาพูดมาชี้แจงในเรื่องของสายพันธุ์ที่มีผู้วิจัยที่แน่นอนชัดเจนก็คือโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ได้รับรองสายพันธุ์ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีได้ทำการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี สามสิบ และส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด และจนถึงปัจจุบันและในบริษัทมาร์คลินฟาร์มก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกทั่วทุกภาคของประเทศไทยในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นถ้าคิดเป็นไร่บริษัท เจ พี วาย ส่งเสริมปลูกไร่ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นรวมทั้งหมดเลยก็จะประมาณ สี่หมื่น ไร่เท่านั้นและตัวแทนของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลต มีอยู่ สิบสี่ กรุ๊ปด้วยกันซึ่งดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วทุกภาค บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็เป็นหนึ่งใน สิบสี่ กรุ๊ปของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเราทำงานเป็นระบบเครือข่ายเราแบ่ง กันดูแลพี่น้องเกษตรกรทั่วทุกภาคของประเทศไทยทั้ง สิบสี่ กรุ๊ปที่ส่งเสริมพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาร์คลินฟาร์มมีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์และ สิบสี่ กรุ๊ปโดยเฉพาะบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็นำกล้าพันธุ์จากมาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นำมาส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรปลูกทั่วทุกภาค อาจจะไม่ ภาคอีสานเราอาจจะไปบางส่วนภาคเหนือเราก็ไม่ไปภาคใต้ก็จะมีเซาเทิร์นเพราะฉะนั้นแล้วในภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือตอนล่างเราก็จะส่งเสริมการปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ซึ่งดูแลโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ในเรื่องของมาร์คลินฟาร์ม เพาะกล้าพันธุ์ บริษัทลูกบริษัทตัวกลางส่งเสริมปลูกและเรารับซื้อผลผลิต ของเกษตรกรที่ปลูกในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นเป็นพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เท่านั้นที่บริษัท เจ พี วาย จะรับซื้อผลผลิตแล้วก็ส่งให้มาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลต เป็นบริษัทอีกหนึ่งบริษัทที่ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีของอาจารย์กนกเกศละอองศรีเปิดมา สิบเจ็ด ปีเพื่อรองรับสมาชิกเกษตรกรที่ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาร์คลินช็อกโกแลตมีองค์ความรู้มีประสบการณ์มีเทคโนโลยีในเรื่องของการหมักการแปรรูปแล้วก็มีตลาดส่งออกที่ชัดเจนซึ่งเปิดมา สิบเจ็ด ปีเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่อง ของโกโก้ความจริงของโกโก้ที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้ออกมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกร อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้คิดวิเคราะห์และพิจารณาในเรื่องของสายพันธุ์ที่จะนำมาปลูกในเรื่องของโรงงานแปรรูปที่มีความชัดเจนหรือไม่มีองค์ความรู้หรือไม่ในเรื่องของตลาดส่งออกตลาดปลายทางเรามีความชัดเจนหรือไม่เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่บริษัท เจ พี วาย ได้ออกมาพูดพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรหลายครั้งก็จะพูดเรื่องเดิมๆเพราะว่าความจริงของโกโก้มันก็คือมีอยู่อยู่แค่นี้ก็คือสายพันธุ์ที่ดีโรงงานแปรรูปที่ดีมีตลาดส่งออกที่ดีต้องปลูกแบบมีน้ำต้องปลูกแบบอินทรีย์ถึงจะมีตลาดรองรับและต้องปลูกแบบ มีเทคโนโลยีในการหมัก เริ่มต้นจากการปลูกแบบอินทรีย์เพราะฉะนั้นคนปลูกผู้ปลูกก็ปลอดภัยจากสารเคมีสุขภาพของผู้ปลูกคนในครอบครัวก็จะปลอดภัยจากเคมีและนำมาแปรรูป คนบริโภคนะครับก็จะปลอดภัยในเรื่องของสารปนเปื้อนหรือว่าสารเคมีที่จะติดมากับผลโกโก้หรือว่าเมล็ดโกโก้ที่นำมาหมักแล้วก็จะแปรรูปเพราะฉะนั้นปลอดภัยทั้งผู้ปลูกปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและตลาดต่างประเทศสำคัญที่สุดเขาต้องนำโกโก้ที่มีคุณภาพ นำเข้าบ้านเขา นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นำไปบริโภคเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เราจะส่งเสริมแบบออร์แกนิกเราไม่ใช้เคมีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการปลูกโกโก้ถ้าจะให้มี ผลผลิตที่ดีจะให้มี โรงงานแปรรูปรองรับที่ดีจะมีตลาดปลายทางตลาดส่งออกที่ดีต้องพิจารณาในเรื่องราวต่างๆที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้บอกกับพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับและในเรื่องของผลิตภัณฑ์ซึ่งเมล็ดโกโก้ ที่ได้จากโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อย่างนี้นะครับอันนี้เราเป็นผลโกโก้สดผลสุกจาก เกษตรกรที่ปลูกมาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม แต่อันนี้เป็นของอาจารย์นพดลถ้วยอิ่มซึ่งปลูกตั้งแต่ปี หกสิบ และเมล็ดโกโก้อันนี้เราได้มาจาก บริษัทมาร์คลิน ช็อกโกแลตซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ดรสารอาจารย์กนกเกตและอองศรีอันนี้เป็นเมล็ดโกโก้แห้งนะครับที่หมักแล้วอบแห้งแล้วเอามาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูแต่ในสิ่งที่เราจะบอกพี่น้องเกษตรกรความจริงเรื่องโกโก้ก็คือในเมล็ดโกโก้แห้ง อาจารย์ดรสารได้บอกไว้ว่าถ้า เกษตรกรไปหมักเองไปอบแห้งเอง อาจจะได้เมล็ดโกโก้ที่ไม่มีคุณภาพ และจะมีเชื้อราตัวหนึ่งที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง สารเชื้อราตัวนั้นก็คือ เชื้อราโอคราท็อกซิน เอ ที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง ที่เกษตรกรหรือกลุ่มบุคคลหรือว่าโรงงานหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆที่ทำแล้วโรงอบโรงหมัก ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพ และเวลาหมักแล้ว อาจจะมี เชื้อรา โอคราท็อกซิน เอ ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง เวลาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มันก็จะติดเชื้อราตัวนี้ไปแล้วก็จะทำให้ผู้บริโภคเกิดเป็นโรค อาจจะเป็นโรคมะเร็งและสารโอคลาท็อกซิน เอ ไม่สามารถทำลายด้วยความร้อนและโอคลาท็อกซิน เอ พบกันกับทั่วโลก ทั่วโลกที่ปลูกโกโก้ก็เจอปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกันและประเทศไทยเป็นเรื่องใหม่ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรสรรละอองศรีได้แจ้งไว้ว่ากรมวิชาการกระทรวงเกษตรได้เชิญให้ท่านเข้าไป เป็นคณะทำงานไปศึกษาในเรื่องของ เชื้อราโอคลาท็อกซิน เอ ที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง เราไม่ได้ไปบอกว่ากลุ่มบุคคลบุคคลหรือว่าบริษัทแล้วมาทำแล้วมันจะมีเชื้อราตัวนี้มันไม่ใช่แต่ บอกว่าเราบอกว่าอาจจะนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับเมล็ดโกโก้แห้งที่เกษตรกรกลุ่มบุคคลหรือว่า บริษัทต่างๆที่ไปหมักแล้วไม่ได้คุณภาพ เมล็ดโกโก้แห้งไม่ได้คุณภาพอาจจะมีอาจจะนะครับขอใช้คำว่าอาจจะ อาจจะมีเชื้อราโอคลาท็อกซิน เอ ตัวนี้ปนเปื้อนไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปบอกไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปห้ามว่าเกษตรกรห้ามหมักห้ามแปรรูปห้ามอบแห้งอะไรต่างๆห้ามทำไม่ใช่แต่มาบอกให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่า ในขบวนการทำโกโก้มันมีปัญหาอีกมากมายที่เกษตรกรอาจจะยังไม่รู้ กลุ่มบุคคลที่ทำก็อาจจะยังไม่ได้พบเจอปัญหาบริษัทที่ส่งเสริมปลูกเพิ่งเปิดโรงงานเปิดบริษัทกันมาแต่ก็ยังไม่พบปัญหาตรงนี้เราไม่ได้ไปว่ากัน ทุกคนทุกคนมีเป้าหมายก็คืออยากส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพื่อพัฒนาอาชีพเพื่อมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนโดยการนำโกโก้ไปปลูกเพื่อพัฒนาอาชีพและมีรายได้แต่รายได้จะมั่นคงยั่งยืนได้จริงหรือไม่ต้องอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะคิดวิเคราะห์และพิจารณาให้รอบด้านรอบคอบก่อนตัดสินใจปลูกโกโก้ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ขอเพิ่มเติมนิดนึง ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งมาร์คลินได้ทำแล้วนะครับ ได้รับเครื่องหมาย อย. ได้รับเครื่องหมายฮาลาล ได้รับเครื่องหมาย ยู เอส ดี เอ Organic อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ แล้วกดไปดู YouTube กดเข้าไปใน Google ไปดูมาร์คลินช็อกโกแลต ไปดูโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เราก็จะทราบข้อมูลอะไรทั้งหมด อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะครับ เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของมาร์คลินช็อกโกแลต ซึ่งมาร์คลินช็อกโกแลตทำมา สิบเจ็ด ปีนะครับ เปิดโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมา สิบเจ็ด ปี เรามีผลิตภัณฑ์นะครับ มีทั้งโกโก้ผง โกโก้ powder โกโก้ผง อันนี้เป็นแพ็กเกจเก่านะครับ สองร้อย กรัม อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ สองร้อย กรัม โกโก้ผงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายโดยมาร์คลินช็อกโกแลต เราไม่ได้ไปจ้างโรงงานอื่นผลิต และเรามาปั๊มตาของเราว่าเราเป็นผู้จำหน่ายไม่ใช่ เรานำโกโก้ผลสดแบบนี้นะครับ เอาเข้าไปผ่าแล้วก็หมักแล้วก็อบแห้งแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เรามีผลิตภัณฑ์ให้เห็นแล้ว อันนี้เป็นเครื่องสำอางเป็นสบู่นะครับ อันนี้เป็น ช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ สี่ร้อย กรัมนะครับ เป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ ของมาร์คลิน อันนี้เป็นเครื่องสำอางเป็นโลชั่นนะครับ อ่า ทำมาแล้ว อันนี้เป็นเซรั่มเนี่ยฮะ นี่คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ มาร์คลินได้ทำแล้ว และก็นำจำหน่ายยังต่างประเทศคู่ค้า อันนี้มาร์คลินช็อกโกแลต ประเทศคู่ค้า ของมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส คือบริษัท เอ็ม ดี ไมชั่น ดูแพนเดอร์ เมนูเฟกเจอร์ เดอช็อกโกแลตเกรส อันนี้เป็นบริษัทคู่ค้าประเทศฝรั่งเศสนะครับ ของมาร์คลินช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องการปลูกโกโก้ การทำโกโก้จะให้ประสบผลสำเร็จ พี่น้องเกษตรกร คิดวิเคราะห์ให้รอบด้าน ศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนรอบด้านก่อนตัดสินใจปลูก ด้วยความปรารถนาดีด้วยความห่วงใยของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยของบริษัท มาร์คลินฟาร์ม และมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีอาจารย์กนกเกตละอองศรีฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรได้คิดวิเคราะห์ และก็ตัดสินใจในเรื่องของการทำโกโก้ การปลูกโกโก้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จะทำโกโก้ให้ประสบความสำเร็จ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดพี่น้องเกษตรกรท่านใดฟังแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นจะได้ทราบและเข้าใจข้อมูลในเรื่องของโกโก้ที่จะปลูกเป็นพืชแห่งอนาคตในอนาคตที่เราจะปลูกกันตั้งแต่บัดนี้ หรือว่าในอนาคตข้างหน้า ฝากไว้เพียงเท่านี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ